สวัสดีค่ะ Mesa by ฟินแลนด์ วันนี้จะมาเปิดกรุรองเท้า รองเท้าก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ มีแค่นิดเดียว อันดับแรกเรามาดูรองเท้าหน้าร้อนกันก่อนนะคะ รองเท้าหน้าร้อนก็จะเป็นแบบนี้ คือเปิดหน้านิดหน่อยแล้วก็เปิดหลังอย่างนี้ แค่ให้ปิดแค่ตรง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรหน้าเท้า แล้วก็มีส้นนิดนึง แต่ว่าคู่นี้เวลาเดินมันจะไม่ค่อยสบายเท้า มันจะติด เหมือนมันติดตรงเนี้ยค่ะ อืม อันนี้คู่นี้ก็ซื้อตอนที่ลดราคาอยู่ที่ห้ายูโรก็ประมาณ เอ่อ ร้อย ร้อยหนึ่ง ใช่ไหม เออ สองร้อย เออ ประมาณสองร้อยอ่ะ สิบยูโร เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ เวลาเราใส่ มันก็จะสวยแบบว่า เอ่อ เสริมให้เราสูงขึ้นนิดนึง ไปดูคู่ต่อไปเลยค่ะ คู่ต่อไปเป็นรองเท้าส้นสูง อันนี้รองเท้าส้นสูง นี้ซื้อมาจากที่เมืองไทยนะคะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด แล้วส้นก็จะเป็นส้นแก้ว มันเป็นหนัง หนังแบบเงานะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู เวลาเราใส่รองเท้าส้นสูงมันจะทำให้เราบุคลิกดีนะคะ ใส่ยังไงเนี่ย แต่ว่าถ้าเราใส่รองเท้าส้นสูงนานๆ มันจะทำให้เราเมื่อยขาได้นะคะ แล้ววันต่อไปก็จะทำให้เราปวดขา แต่ถ้าใส่บ่อยๆมันก็จะชิน ใช่ดูนะ นี่ค่ะ เวลา เวลาถ่ายรูปแล้วก็จะยืนแบบนี้ ยืนแอนนิดนึง มันก็สวยดีแหละ คือจะบอกว่าแฟนเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ชอบให้เราใส่รองเท้าส้นสูง แล้วเขาจะพูดว่ามันเหมือนผู้หญิงที่ทำงานในบาร์ในอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็เลยบอกว่าการที่ผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงอ่ะ มันจะทำให้ผู้หญิงบุคลิกดีขึ้น มันไม่เกี่ยวหรอกว่าทำงานอะไร เพราะว่าคนที่เขาทำงานออฟฟิศเขาก็ใส่รองเท้าส้นสูงเหมือนกัน คู่นี้คู่ต่อไปมันจะสูงนิดหน่อย อันนี้ซื้อมาก็ไม่แพงซื้อตอนลดราคาเหมือนกัน เพราะปกติจะซื้อรองเท้าที่ลดราคานะคะ ถ้า ถ้าไม่ลดเราจะไม่ซื้อเด็ดขาด อาจจะเป็นคนที่แบบประหยัด ใช่ค่ะ คู่นี้ใส่สบายเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่สูงมากแล้วก็ไม่ทำให้เราเมื่อยขา จะใส่ให้ดู อ๋อ ทำไมมันใส่ยากจัง อันนี้มันแกะออกได้แต่ว่ามันจะมีเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไร ยางยืดเหรอ มันจะใส่ให้ดู อันนี้เดินเดินสบายมากเลย จะบอกว่าเคยใส่รองเท้านี้แล้ว เอ่อ ไปดื่มกับเพื่อนแล้วเมา <laughs> รองเท้านี้ได้ออกงานบ่อยอยู่นะ เนี่ยมันก็เดินสบายค่ะ ประมาณเท่านี้ ดูรองเท้าหน้าหนาวเลยจ้า อันนี้ของ โฮ แอนด์ เอ็ม คือจะบอกว่าเราใส่รองเท้าเบอร์เล็กมาก ประมาณ สามสิบเจ็ด สามหกสามเจ็ด ค่ะ อันนี้ซื้อมาจาก โฮ แอนด์ เอ็ม ลดราคาเหมือนกัน แล้วก็ถูกมากด้วย จำไม่ได้ว่าว่าราคาเต็มเท่าไหร่แต่ซื้อประมาณสิบกว่ายูโร จะใส่ให้ดู แล้วไม่รู้ว่าคิดยังไงว่าซื้อสีเหลือง อันนี้มันเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่เวลาฝนตกเนี่ย เราก็ไม่ควรใส่รองเท้าผ้ากำมะหยี่แบบนี้ มันจะทำให้รองเท้าเปียก แล้วก็ถุงเท้าเราก็เปียก แล้วมันก็จะชื้น แล้วมันก็อับ จะใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ใส่สบายเหมือนกันค่ะ มันมีส้นนิดหน่อย แต่ว่าเวลาเดินเราไม่เจ็บเท้านะ ประมาณนี้นะ ไปดูคู่ต่อไปกันเลย เฮ้ย รูดซิปไม่ได้ รองเท้าที่นี่ส่วนมากมันจะมีซิปอยู่ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็มีเชือก รองเท้าผ้าใบบางคู่ก็มีซิปให้นะ ไม่ต้องแบบว่าแกะเชือกออก อันนี้เป็นรองเท้าบูทเหมือนกัน แล้วก็มีส้นประมาณนิ้วโป้งนะ เป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกัน ใส่ได้ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว เพราะว่าข้างในมันเป็นแบบว่าฟูฟูขนฟูฟูเหมือน เหมือนแบบว่าเอ่อกันกันหนาวได้อะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ คู่นี้ก็ซื้อตอนลดราคาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เราจะซื้อรองเท้าไม่เกิน ห้าสิบ นะคะ เพราะว่าถ้าซื้อเกิน ห้าสิบ แล้วเราเป็นคนที่เบื่อรองเท้าง่าย เรามีแค่สองเท้านะคะ แต่ว่าเรามีรองเท้าเป็นสิบคู่ นี่แหละค่ะนิสัยของผู้หญิง <laughs> บางคู่ซื้อมาไม่ได้ใส่แต่ว่า ก็อยากได้อ่ะ ก็ซื้อ เออ ตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพก็ซื้อรองเท้าแบบว่าหลายคู่มาก นี่นะเพื่อนๆ ดูมันก็สูงมานิดนึง มันทำให้ตัวเรายืดขึ้น ทำให้เราดูแบบว่าดูดีอ่ะ บุคลิกดีเวลาใส่รองเท้าส้นสูง ผู้หญิงจะเข้าใจกันดีค่ะ แต่ส่วนมากผู้ชายจะไม่ค่อยเข้าใจหรอก <laughs> นี่อันนี้มันมีซิปข้าง ต่อไปก็เป็นรองเท้าบูทเหมือนกัน อันนี้มันจะมีตุ้งติ้งอยู่ข้างๆ แต่เวลาเราใส่ไปมันก็ไม่เห็นตุ้งติ้งปะเออ อันนี้ก็เป็นซิปข้างเหมือนกัน เอ่อ ส้นจะไม่ค่อยสูงมาก แล้วพื้นมันก็กันลื่นด้วย คือรองเท้ารอง รองเท้าทุกอย่างเราต้องดูพื้นนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมันอากาศหนาวแล้วก็เป็นหิมะ หิมะแล้วก็กลายเป็นน้ำแข็ง เวลาเราใส่รองเท้าไปเดินน้ำแข็งเราก็ต้องดูว่าพื้นอ่ะมันกันลื่นได้หรือเปล่า อันนี้เป็นรองเท้าเหมือนผ้าใบ คู่นี้ใส่นานๆใส่ที เพราะว่าเวลาเดินแล้วมันจะมันแข็งอะค่ะ ผ้ามันแข็ง แต่ว่ามันกันน้ำได้ดี เวลาเดินไปเอ่อข้างนอก เจอหิมะเจอฝนตกอย่างเงี้ย มันก็กันน้ำได้น้ำมันเข้าไม่ได้ คู่นี้ บ่อยสุดใช้บ่อยสุด เวลาออกไปทำงาน ไปข้างนอก ไปมาร์เก็ตอย่างเงี้ย เราก็จะใส่คู่นี้ไปแล้วข้างในมันก็ทำให้อุ่นดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างมันเป็นหนัง มันกันกันน้ำได้ดีอันเนี้ย แล้วก็ใส่สบายเท้าด้วย แล้วก็ไม่ลื่นด้วย คู่นี้ คู่นี้ใส่บ่อยมากจนพื้นมัน พื้นมัน มันชำรุดแล้วอะ เราต้องซื้อพื้นใส่รองเท้าใหม่ คู่นี้อุ่นมาก จะบอกว่าโคตรอุ่นอะ อุ่นจริงๆ <laughs> อุ่นจนร้อนอะ แล้วก็พื้นมันกันลื่นด้วยนะ อันนี้เวลาใส่เราก็ต้องดึงเชือกออกแบบเนี้ย แล้วก็ใส่ได้ มีรองเท้าบูทด้วยนะคะ รองเท้าบูทเราจะใส่ตอนที่หิมะมันลง แบบว่าสูงมากๆ หิมะสูงมากๆ เราจะใส่เพราะว่า หิมะมันจะไม่เข้าไปข้างในเท้าแล้วก็ทำให้ถุงเท้าเปียกนะคะ จะใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็มีส้นคือรองเท้า ที่เราซื้อส่วนมากจะมีส้นนิดหน่อย เพราะว่าเป็นคนเตี้ยนะคะ เราก็ต้อง เอ่อใส่รองเท้าเสริมส้นนิดหน่อย นี่รองเท้าบูทค่ะ อันนี้ก็สวยนะ คือ อีกคู่หนึ่งเราขายให้เพื่อนไปแล้วเราก็เลยไปซื้อใหม่ อันนี้มันพอดีกับเท้าเราแต่ว่าอันที่ซื้อก่อนหน้านั้นอ่ะ มันหลวมมาก สงสัยเท้าเราเล็ก คู่นี้จะให้ดูคู่นี้เราก็เพิ่งไปถอยมาใหม่ จากเอ่อประมาณห้าสิบหกสิบยูโร ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบ จะบอกว่ามันมีส้นตรงนี้แล้ว มันกันลื่นได้ด้วย ดีมากเลย จะใส่ให้ดูนะ นี่ แล้วก็โพสท่าถ่ายรูป <laughs> ชอบมากค่ะ ชอบจริงๆอ่ะ ชอบ ชอบซื้อรองเท้า ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ชอบซื้อรองเท้ามากๆ แต่ว่า เราชอบซื้อรองเท้าก็จริง แต่ แต่จะไม่ซื้อรองเท้าที่แพง มาดูรองเท้ากีฬาค่ะ จะบอกว่าที่เนี่ยรองเท้ากีฬาแพงมาก เวลาเราจะไปออกกำลังกายหรือว่าไปเล่นกีฬาเรา เราจะเล่นกีฬาข้างในร่มนะคะ เพราะว่าที่นี่มัน มันอากาศหนาว ยาวกว่า หน้าร้อน หน้าหนาวยาวกว่าหน้าร้อน ใช่ อันนี้คือรองเท้าที่ใส่ข้างในเพราะว่า มันเหมือนเป็นโรงยิมหรือ เอ่อ ที่เขาไปเล่นกีฬาข้างในร่มอ่ะ พื้นมันจะลื่นมาก เราต้องซื้อรองเท้าที่มันเป็นยางแบบนี้กันลื่น สีก็ ชมพูแป๊ดป๊าดมากจ้ะ แล้วก็มีรองเท้าเล่นสเก็ตนะคะ รองเท้าเล่นสกีก็อีกแบบหนึ่ง เล่นสเก็ตก็อีกแบบหนึ่ง แล้วก็รองเท้าเล่นเทนนิสก็อีกแบบหนึ่ง คือบางทีเราไม่จำเป็นต้องซื้อรองเท้าให้ครบ เอ่อ ทุก ทุกกิจกรรมหรอกค่ะ เออ เราเลือกเอาว่าเราจะเล่นอันไหน อันนี้คือเป็นรองเท้าเล่นสเก็ต น้ำแข็งเหรอ สเก็ตน้ำแข็ง ใช่ มันจะมีพลาสติกครอบแบบนี้นะ เนี่ย เพราะว่า เอ่อ เวลาเราใส่ ใส่แล้วใช่ไหม แล้วเราจะไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งปุ๊บ เราก็ถอดอันนี้ออก แล้วอันเนี้ยมันเป็นเหล็ก เวลา เวลามันเป็นน้ำแข็ง ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเป็น เอ่อ สเก็ตไปในน้ำแข็งได้แบบง่ายมาก คือตอนแรกๆอ่ะ เรายังเล่นไม่เป็น เราต้องยืนพยุงตัวเองให้อยู่ก่อนนะคะ ให้เป็นก่อน พยุงตัวเองก่อน แล้วเราค่อย เอ่อ หัด หรือว่ามีที่จับ เขาจะมีที่จับให้ แล้วก็หัดเดินเดินไป แล้วทีนี้ถ้าเราใจกล้าพอแล้ว เราก็ลองไปเล่นเลย เราก็สามารถ เออ ล้มได้ ล้มแล้วเราก็ลุกขึ้นมาได้ มันก็มีเจ็บมากเลยค่ะ มีเจ็บตรงข้อศอก ตรงหัวเข่า บางคนก็ ก็ใช้ที่สวมป้องกันเอาไว้อย่างเงี้ย เออ คือครั้งก่อนไปเล่นนี่ขาเขียวหมดเลยอะ แต่ปีนี้ยังไม่ได้ไปเล่นเลย ต้อง ต้องไปเล่นนะคะ อันนี้คือรองเท้าสกีนะ เวลา เวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเช็ดตรงเหล็กตรงเนี้ย ให้มันแห้ง แล้วเราก็สวมพลาสติกไปเพื่อกันสนิมนะ ต่อไปรองเท้า Adidas คู่นี้ไม่ค่อยได้ใส่หรอก เพราะว่าเคยใส่ออกไปข้างนอกแล้วนะคะ แล้วมันลื่น หน้าอันเนี้ยมันเป็นยางแบบนี้ไม่รู้เหมือนกัน ตอนที่เป็นน้ำแข็งอ่ะ มันลื่นมาก เราก็เลยไม่กล้าใส่เดินออกไปอีก เพราะว่ากลัวลื่นล้ม แต่ว่าข้างในมันอุ่นมากเลยนะ เวลาใส่หน้าร้อนก็ใส่ไม่ได้นะ เหมือนพื้นมันก็ลื่นนะ คืองงมากอะว่าเขาทำ ทำแบบ แบบว่าเหมือนเขาได้ลองไหมตอนที่เขาผลิตรองเท้าอะ เออ มันใส่แล้วมันลื่นอะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ก็เลยเก็บใส่กล่องไว้ ต่อไปเป็นของ Nike นะคะ เป็นผ้าใบนะคะ รองเท้าผ้าใบของ Nike อันนี้เป็นสีดำ ส่วนมากเราจะซื้อสีดำเพราะว่าเป็นคนที่สกปรก <laughs> ก็เลยซื้อสีดำ อันนี้ใช้บ่อยสุดเพราะว่าต้องไปทำงานตอนที่ตอนที่ทำงานที่ market นะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าเนี่ยไปทำงานได้ แล้วก็ใส่ออกไปข้างนอกไปเดินข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ใส่ออกไปวิ่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปวิ่งเราก็จะมีรองเท้าอีกแบบนึง ก็มาดูอีกคู่หนึ่งเป็นไนกี้เหมือนกัน แต่ว่าต่างกัน สีดำเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ยูโรนะ เพราะว่าจะไม่ซื้อรองเท้าที่แพงมากซื้อตอนลดราคาแล้ว ปกติอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นี่แหละ อันนี้ก็ใส่ออกไปข้างนอกไปเดินเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ใส่ไปได้ หน้าร้อนก็ใส่ผ้าใบแบบนี้ได้ เดินมันจะสะดวกกว่า มันจะไม่เจ็บเท้า แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้าถนนมันเป็นน้ำแข็ง พวกรองเท้าแบบเนี้ย มันจะมียางแบบเนี้ยค่ะ ใส่เข้าไปในรองเท้า สมมติว่าเราใส่รองเท้า เอ่อ คู่นี้แล้วกัน ใส่คู่นี้ เราจะสวมไปแบบนี้ แล้วก็ดึงแบบนี้ อันนี้เป็นยางป้องกันลื่นนะคะ เพราะว่ามันมีตะปูแบบเนี้ย เดินไปตรงที่น้ำแข็งเราจะไม่ลื่นเด็ดขาด อันนี้โคตรดีเลยอ่ะ เนี่ย ที่นี่เขาคิด คิดค้นมาทุกอย่างอ่ะ เพื่อที่แบบว่าจะให้ปลอดภัย แล้วเราต้องเซฟตัวเองด้วยนะ เพราะว่าเวลาลื่นมาแล้วอาจจะกระดูกหัก แขนหักขาหักก็ได้นะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆไง เราก็ต้องเซฟตัวเองด้วย รองเท้าทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะ แต่ว่ามันก็มีรองเท้าที่แบบว่า เอ่อ ตอนหน้าร้อนเขาเรียกว่ารองเท้าเหมือนรองเท้าแตะ เออ มันก็มีประมาณนั้นแหละ รองเท้าในบ้านเราก็ไม่ค่อยใส่ในบ้านนะ เหมือน เหมือนที่บ้านเรามีแบบว่าความเชื่ออะไรเงี้ย ห้ามใส่รองเท้าในบ้านอะไรเงี้ย เราก็ไม่เคยใส่ แต่ว่าฝรั่งเขาก็ไม่ถือเนาะ เออ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่อง Mesa by Finland ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ต่อๆไป ขอบคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย